การเปลี่ยนผ่านองค์กรเป็นเรื่องที่เราทุกคนพูดถึงทุกวันนี้นะครับ การมีดิจิทัลทำให้เกิดการ transformation แต่วิธีการ transformation นั้นจะต้องมีวิธีอย่างไร บางทีเราอาจจะคิดถึงแค่เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ คิดถึงอุปกรณ์ด้าน IT คิดถึงระบบใหม่ๆ แต่จริงๆ แล้ว transformation ในปัจจุบันนี้ ถ้าจะทำให้ถูกต้องอันดับแรกเลยต้องเป็นเรื่อง culture เรื่อง mindset รวมถึงวิธีการนำข้อมูลไปใช้ให้ถูกต้อง นี่เป็นวัตถุประสงค์ของวิชานี้เลยครับ จะทำอย่างไรที่จะสามารถเปลี่ยนผ่านองค์กร จะนำองค์กรให้สามารถแข่งขันได้ในยุคดิจิทัล ผมดรสุรพิษพรหมสิทธิ์นะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเรื่องของ transformation เป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อให้ผู้เรียนเห็นภาพในการเปลี่ยนผ่านนะครับ กรณีศึกษารวมถึงแนวคิดของกูรูต่างๆ จึงมีความสำคัญกับวิชานี้มาก โดยในวิชานี้เรามีวิทยากรรับเชิญรวมถึงแขกผู้มีเกียรติเยอะหลายท่านเลยนะครับ อันดับแรกเลยในหัวข้อที่1นะครับเรื่องของ transformation และ leadership นี้ เรามีกูรูมาร่วม sharing นะครับคือท่านดรณัฐวุฒิพงศ์สิริ รองเลขาธิการสายเพิ่มประสิทธิภาพองค์กรสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC ครับ หัวข้อที่ 2 นะครับ Leader and the New Thinking for Change and Transformation in the Age of Digital เรียนรู้ทฤษฎีและตัวอย่างจากผู้เชี่ยวชาญคุณนฤดีคริสธานินนะครับ Managing Partner and Strategy and Transformation Facilitator นะครับจาก Lego Serious Play บริษัท Eureka International ครับ ท่านที่ 3 นะครับ ในหัวข้อต่อไปคือเรื่อง Leader and the Use of Data เรามาพูดคุยกับคุณอภิสิทธิ์ปิ่นมณีกุล และคุณศิลาพรจูลเศรษฐภักดีนะครับ ซึ่งเป็น partner ของบริษัท KPMG ภูมิชัยประเทศไทยครับ หัวข้อที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องของ Digital Transformation and Organization Change นะครับ เรามาเจาะลึกนะครับว่าการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ประสบความสำเร็จกับ Leaders นี้ ควรจะต้องมีวิธีการอย่างไรบ้าง โดยที่เรามาคุยกับกูรู 2 ท่านนะครับ ท่านแรกคือคุณวรวัฒน์สุวคนนะครับ Dean of SCB Academy ธนาคารไทยพาณิชย์ และอีกท่านหนึ่งคือคุณโอลิเวอร์กิตพงศ์วีระเตชะ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท True Corporation จำกัดครับ และนี่คือหนึ่งในคอร์สปริญญาโทออนไลน์สู่ทักษะแห่งอนาคต ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสกิลเลน แล้วพบกันนะครับ